สวัสดีครับทุกคนเนี่ยครับวันนี้จัด เทียร์ลิส กันนะครับผมจัด เทียร์ลิส อนิเมะหน้าตอกกันทุกคนไปก่อน มีเกวนกับไอ้ยี่หัวชมพูยี่เนี่ยเห็นไหมตัวอะไร
พี่พี่ว่าเลือกอะไร
เกวนแม่งเด็กแต่เว้ยแต่เด็กมันยังเด็กอยู่อ่ะส่วนไอ้ยี่เนี่ยผมชมพูยี่เนี่ย แม่งเป็นดุนมีเป็นผู้ชายเว้ย แต่มันปลอมตัวเพื่อไปทำอะไรสักอย่าง
เอาเอาไว้เอาไว้ตรงนั้นเลยพี่เอาไว้คอยพาทำโทษอย่างหนัก
ไอ้ขี้เนี่ยไปพาทำโทษอย่างหนักเลย
ขอพระทำโทษไอ้เหี้ยนี่อย่างหนัก
ส่วนเกวนเกวนเนี่ยเอาไง อ่ะ
หน้าตอกสัตว์
พี่ให้เป็นนี่ดีกว่า
ดูธรรมะธัมโมมั่งดีดู
วันพระวันเจ้าเลยน้อง แล้วมีเกวนเกวนจากสไปเดอร์แมนกับ ถ้า ไม่บอก
ไม่บอก
อุ้ยเชิดมากิไปอยู่นั่นเลยพี่ หน้าตอกสัตว์
ได้เลยน้องหน้าตอกสัตว์ ไอ้ที่นี่พี่จัดให้เลย พี่ชอบหน้าตอกสัตว์โอ้โห บูมากกับเด็กขาอ่อน อืม
เฮ้ย ไม่น่า
พี่ให้เลย นี่นะพระทำโทษอย่างหนัก บูมา
ไม่บอก
บูมาบอกไม่บอกยามาโตะพี่ชอบเลยนมใหญ่ๆเลย กูให้เลยหน้าจัด
ไม่น่าจะอมได้นะเว้ยเนี่ย
โอ้ยดูโรบินดิดูหน้าโรบินดิ
พี่หาเจอได้ไงผมเทาเหมือนกันเลย
ก็หาแบบนี้ไงแบบว่า แบบว่าหน้าตอกสัตว์ ไอ้คีนี่ก็ชอบนักโทษหน้าตอกสัตว์ โอ้นมโตๆทั้งสองอันเลยยี่ดู อุ้ย
อ๋อเย็ด
กูให้เลยอันดับหนึ่งเลยหน้าตอกสัตว์ ไอ้คีนี่ก็เหมือนกันหน้าตอกสัตว์อุ้ยผู้ชายหมดเลยอุ้ยผู้ชายหมดเลยอุ้ย
<laughs> ไม่บอก หายไป